ไม่รู้ มาถึงมาถึง
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว
เออ
Facebook
เออ
แล้วก็เพื่อนๆชาวปัตตานียะลานายะลานาปะดูและอีกหลายๆที่ด้วยกันนะครับ เนี่ยคือหน้าสดของผมนะครับ เออ
ใช้ตัวเอง
อืม
และเนี่ยวัวมอย
เออ อันเนี้ยเขาเรียกว่าฝอยหมอยขัดหม้อนะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ฝอยนะครับเขาเรียกว่าหมอยนะครับ
มอยครับ
เออ
เนี่ยจำนุก
คืนนี้ใคร
จำ
คืนนี้ใครจะไปเที่ยวในเมืองปัตตานีก็ไปเจอกันได้นะครับ ผมจะไปเอ่อที่โรงแรมเซาเทิร์นวิวนะครับ เราไปแดนแดนกันเถอะครับ คืนนี้นะครับ ห้าทุ่มครึ่งเจอกันครับ สวัสดีครับ มึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงฮะ
ใครจะเล่นด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวกูยิงทิ้งแม่งเลย เออ
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหนเดี๋ยวกูยิงเอาแม่งนะ
ปังปัง เออ